สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง ก่อนที่สิเข้าโคกเข้าป่า ก็มาตอบโจทย์ทุกท่านทุกคนที่เคยถามสาวเจ้ยเนาะค่ะเนาะว่างามแท้ <laughs> หน้าใสหน้าขาวขนาดไปโคกไปป่าซุมื้อซุมื้อนี่ นี่ค่ะสาวเจ้ยสิมีสิ่งมาแนะนำค่ะ เช่นเดิมค่ะ ใส่ดีใส่มาตลอดค่ะ จุฬาเซรั่มเด้อค่ะเด้อ จุฬาเซรั่ม ใช้ตอนเช้าตอนเย็นน่ะนะ ตอนแลงอ่ะ ก่อนนอนอาบน้ำแล้วก่อนนอนหยังจังซี่ เฮาเช็ดให้เรียบร้อย เฮาก็ทา ทา ทา นั่นแหละค่ะพี่น้อง นี่จุฬาเซรั่มค่ะ หัวสักหัวขวมบ่อ้าย
บ่ขวมครับ
นี่ค่ะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีเลยค่ะเด้อ รักษาสิวฝ้าตกกระ ทักแชทสาวเจ้ยมาได้ค่ะ สนใจอินบ็อกซ์ บางท่านก็สิบ่ฮู้ว่าอินบ็อกซ์คืออีหยัง ทักแชทนั่นแหละค่ะพี่น้อง <laughs> เพจสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ แล้วก็มีหลายท่านหลายคนสิบ่ฮู้คำว่าไอดีไลน์เนาะค่ะเนาะ ง่ายที่สุดคือทักเพจเฟซบุ๊ก คันสาวเจ้ยมียูทูบ ชื่อสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ สาวเจ้ยก็ต้องมีเพจเฟซบุ๊กชื่อสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะคือกันค่ะ แล้วนั่นก็คือพ่วงไปนำแชท แชทก็คือทักมาสอบถามราคาได้ค่ะ สอบถามราคากะสาวเจ้ยสิบอกภายในมื้อนี้เลยค่ะ 390 บาท ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่น้อง นี่
ต่อหนึ่ง
ต่อหนึ่งกล่อง กล่องค่ะ 390 บาท จุฬาเซรั่มค่ะ ตอบโจทย์ปัญหาหน้าหมองคล้ำเนาะค่ะเนาะ หน้าบ่ใสบ่งามจังซี่ แต่งหน้าบ่ขึ้นอีหยังจังซี่ อย่าลืมจุฬาเซรั่มเด้อค่ะเด้อ ทักแชทมาหาสาวเจ้ย ไม่ได้มีวางขายตามร้านค้าทั่วไป แล้วก็บ่ได้มีวางขายตามห้างสรรพสินค้าค่ะ ทักหาสาวเจ้ยได้ค่ะ ไป มื้อนี้ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ จุฬาเซรั่ม ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ
มื้อนี้เปลี่ยนหมายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มาศรีสะเกษ บ้านหยังละอ้าย
บ้านหยังคือ
ได้ยินเขาว่าเห็ด
หนองเม็ก
เออ บ้านหนองเม็ก
สำรวจป่าครับ
มาสำรวจป่า
สำรวจเด้อพี่น้อง
มา
เป็นการสำรวจ สวัสดีครับ
แต่เฮาสิไปได้จักป่ากับบ่จักดอก
สวัสดีทุกๆท่าน
แถวๆใกล้ๆคูสอดนี่เลย
แม่นครับ
นี่ อ่ะ เสียไปแกงกะทิ
กะผักแอว ผักขา
เห็ดผึ้งตอง
ผึ้งตองครับ อ่ะ สำรวจป่าให้พี่น้องอีกจักมื้อก่อน
บ่ได้ไปอุบลตื่นบ่ทัน
แม่นครับ ตื่นบ่ทันแหม
มันก็สิมีคลิปเก็บตกให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะ
แม่นครับ แม่น
ไป
มาเด้อ ปวกตาบดอกหนึ่งครับ แม่น
นี่ว่าห่ม ห่มแม่จังซี่ เห็ดปวกสอบ
ห่มนี่วางปีกายปีก้อนนี่ เปลี่ยนเด้นี่พี่น้องบ่มีใบไม้เด้
อีนี่ก็
เพิ่นเอาเห็ด <laughs> ปีนี้รู้สึกว่าเห็ดยังคาดว่าน่าจะบ่ทันได้ออกดี
บ่ทันได้ออกดีบ่
ครับบ่ทันได้ออก เลิกดิเลิกดิ
ออกอยู่ แต่ออกบ่ทันดีอยู่บ่ทันอู้
อู้ย
น่า
ปวกตาบ
ปกตาบหยัก
ปีนี้ถือว่าเป็นการ กระแสเห็ด
บวก
แรงมากๆทั่วประเทศการรับประทานการหา
การรับประทานการนิยม และการรับชม
การรับชม นี่หลายๆท่านอยากมาอยากไปก็ไปยังบ่ทันได้เป็นจังซี่นะ คือบ่บางท่านนี่ ใส่แมปบ่ทันได้เป็น ผมอาจสิ
ไปที่ดีนะ
แม่นผมอาจสิเฮ็ดคลิป วิธีการเข้าแมปจังซี่ หลายๆท่านก็ฮู้อยู่แต่ว่าส่วนมากสิบ่ฮู้จัก ผู้เพิ่นเข้าป่านะ ครับกับการปักหมุด เพื่อที่บ่ให้หลงป่า แม่นก็เดี๋ยวให้ว่างๆก่อนครับเสียให้พี่น้องได้รับชมกันแบบละเอียด เอามานี่
มาที่ไข่เขียวใหญ่ปลา จากศรีสะเกษตกใส่ละอ้าย
ตกร้อยเอ็ดครับ
ตกโลอี โคนทราย
<laughs> มาอำเภอ
โลเต็มอยู่เขาได้เขาหมานเฮ็ดบวกสิหมานคือเขา
มาโพนไส้ครับ โพนไส้กับมันเห็ดปวกคือกันพี่น้อง
คนใด
รถหลายหลาย
คนใดก็ได้คนบ่ได้ก็บ่ได้
เนาะ เอาเฮาก็ได้คือกันล่ะ
ดีบ่
ด
ดีหรือบ่ดี
ี ดีป่ะ ดีอยู่ดีอยู่
ดีอยู่ ให้เนี่ยคำนาเฮ็ดบวก
ปวกจิกครับหน้าเห็ดปวกก็คือว่าล่ะพี่น้อง
กันบ่โศกดี
แม่นเห็ดอื่นก็เพิ่นก็ลบให้เห็ดปวกออกก่อน
มันแม่นบ่จีบคือขาวแท้
ปวกขาวซั่น
ขาว ไฟไหม้เอวข่อยล่ะ
เห็ดแดง ว่าแต่ใหม่แล้วพี่น้องมึงที่เราพุ่นน่ะ หวนหวนหวนอยู่ว่าแม่นสุม อันหญ้า อยู่น้ำสวน ก็ถือว่าเขามาสำรวจแล้วพี่น้อง พี่น้องจังสิได้รู้ว่า ป่านี่ป่านี่เฮ็ดออก เฮ็ดหยังออกแน่เฮ็ดบ่ออกแน่ออกหน่อยออกหลายจังซี่นะ นี่ครับเป็นประโยชน์อยู่
พี่มา
อ่ะบ่ได้เลือกดอกพี่น้อง
ข้าวแป้ง
แม่นเอาเบิดละ
ไม่อาย
บ่รู้ครับ ผมว่าเขาเคยเห็นดูอยู่เด้
น่ะ
อยู่หลายๆป่าไหม
บ่เคยเห็นนอกนั้นบุกอันนี้อีหยัง
เคยเห็นเคยเห็น
มีหัวบ่เบิ่งซื่อๆเด้อ
โอ้หูแล้ว
อีหยังอ่ะ
ถมไว้
หยัง
ถมไว้ เออ
ดมเสียม
บ่สิไปดมไปหนัง หูแล้วคาดว่า
โอ้ยแม่นนานว่าเว้ย
บานโพง
อีหยังหวานผู้
เอ้า อีหยังบานโพงพะนะ ก็บานโพงไหม บ่ นี่คล้ายๆอยู่ เพราะว่าผมเห็นในหลายๆช่องเพิ่นเพาะขายอยู่
ตาบขาวหน่อย เห็ดปวกขี้ดินทรายลูกปวกก็งามเลย
ผมว่าสิบอกให้เฮ็ดจังซั่นล่ะ
นะ
เพราะว่าผมเฮ็ดมาตั้งแต่ปีว่าหั่นเด้อ
โว้ย
ปวกจิกอีกดอกครับพี่น้อง นี่จิกแท้นี่
ใช้รายงาน มานเห็ด
แม่นอีหยัง
ตูม
โอ้ หน้าบวมเนาะ
มา
<laughs>
หน้าบวม หน้าบวมนอนบ่เต็มอิ่ม
นอนบ่อิ่มครับพี่น้อง ก็คือว่าล่ะ หน้าเห็ดปวก
อุ๊ย
เป็นกันแทบทุกคนครับ
โอ้ย อุตส่าห์ถนอมถนุ
เออ บ่ต้องเฮ็ดเพิ่นดอก
อุตส่าห์ทะนุถนอม
นะ
มื้อนี้เฮาอาจสิได้ส่ำนี้ มื้อหน้าเฮาอาจสิจูห่วง โอ้ย เอากะสนะ ให้มันแล้วๆไป
<laughs> เออ เอาไป
โอ้ย อุตส่าห์ทะนุ
เอาเพิ่น ถนอม เอาเพิ่นไป เออ เอาเพิ่นไปนั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย เนาะ เอา ก็ฮู้อยู่ดอกว่าเพิ่นหวง
เพิ่น
ให้แล้วเด้อ
กำลังแซ่บ เพิ่นกำลัง
ขอบคุณครับ <laughs> เอา นั่งถ่าแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวกเด้นี่
อย่าไหลล่ม
แม่นบ่
อย่าไหลล่ม
อีพ่อ
อย่าไหลล่ม
อ้าว บ้านดงหมากไฟเอิ้นว่าขี้จวก
บ้านหัวหน้าเอิ้น
บ้านหัวหน้าเอิ้นขี้จวก
เอิ้นไหลล่ม มื้อนี้มาสำรวจเด้อค่ะ พามาเลาะป่า
แม่นครับ บ่ได้ซีเรียส
วันต่อวันเนาะ กะคลิปถัดมานั่นเป็นคลิปของ
เก็บตกละ
เก็บตก เอา กะเฮาเป็นคลิปที่สองของวันที่ 1 อ่ะนะ
แม่น
เฮาก็ตัดต่อบ่ทันนะนะ
ครับ
เฮาก็เลยมาลงมื้อนี้ แต่มื้อนี้คลิปสดกะนี่แหละ มาสำรวจค่ะ
แม่นครับ กะคือว่าละมื้อนี้กะวันที่ 2 แม่นบ่
แม่น
วันที่ 2 กะธรรมดาล่ะครับพี่น้อง บางท่านกะบ่ค่อยอยากเบิ่งโทรทัศน์พุ้นละ
เป็นหยัง
เสียใจเรื่องหวย เอาผู้ใดถืกเลขยกมือขึ้น
สาวกุ้งเขาได้พ่อปุน
คือมิดๆนะ สาวกุ้งนะ
แล้วก็คุณแม่
ณ ชุมพร
คุณแม่อีก
นะ
เป็นหมานมาได้
อ้าว ดีใจนำครับ ดีใจนำ ดีใจนำเด้อ ของพวกผมกะตามระเบียบครับ เหมือนเดิม คือกันกับหลายๆท่านส่วนมากแหละครับ
ถืกกิน
ถืกกิน